ค่ะสวัสดีค่ะ จากกองประกวดนางสาวไทยปทุมธานีนะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งหมดปทุมธานีนะคะ นครนายก ระนอง แล้วก็น่านนะคะ วันนี้ 4 จังหวัดนะคะ ก็วันนี้ก็วัตถุประสงค์การจัดงานเพื่อหาสาวงาม มันเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดเพื่อเข้าไปแข่งขันระดับประเทศค่ะ
คอนเซ็ปต์สาวงามในปีนี้ของเราวางไว้ยังไงบ้างคะ
สาวงามของเรานะคะ ก็จะวางไว้ว่าอันดับแรกนะคะ ต้องมาก่อนสวย นะคะ มีสมองนะคะ สตรอง แล้วก็มีสตินะคะ ตรงนี้เป็นคอนเซปต์ของการหาสาวงามของเรานะคะ คนเราสวยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องมีการศึกษาแล้วก็สามารถรอบรู้ เพราะสาวงามต่างๆ จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของแต่ละจังหวัด เพื่อนำทุกวัฒนธรรมแต่ละจังหวัดไปเผยแพร่ให้ทั่วโลกได้ทราบค่ะตรงนี้
แล้วแต่ละคนที่มาเข้าประกวดเรา คัดยากไหมคะ
อะไรนะคะ
คัดเลือกยากไหมคะสำหรับสาวๆที่เข้าประกวด
อ๋อก็หนักใจอยู่ค่ะ ทั้งหมด 31 ท่านนะคะ เราจะเลือกแค่มีทั้งหมด4ท่านเองนะคะ ก็หนักใจกรรมการอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าอย่างที่ท่านได้เห็นแหละค่ะ ทุกท่านสวยงาม ไม่แพ้ใครนะคะ แต่ละท่านสวยในแบบฉบับของตัวเองนะคะ ตรงนี้
แล้วเกณฑ์ในการตัดสินเป็นยังไงคะ
เกณฑ์ในการตัดสินเหรอคะ ก็เราเก็บตัวมาตั้งแต่วันที่ 18 นะคะ จนถึงวันนี้วัน final นะคะ ก็จะเก็บคะแนนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 18 จนถึงวันสุดท้ายนี้นะคะ ก็ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ สถานที่สำคัญของจังหวัดนะคะ เพื่อเผยแผ่จังหวัดนะคะ ตรงนี้แล้วก็ดูพฤติกรรมของน้องต่างๆ ในการเก็บตัว การเข้าร่วมกิจกรรม การตรงต่อเวลานะคะ แล้วก็การที่พร้อมนะคะ เป็นทูตวัฒนธรรมของจังหวัดนะคะ ตรงนี้การผู้หญิงที่จะสวยนะคะ สวยอย่างเดียวไม่ได้ ต้องสวยแบบมีน้ำใจนะคะ เป็นเหมือนทูตวัฒนธรรมของจังหวัด แล้วก็สวยเพื่อเผยแพร่ สังคมได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ
แล้วในคอนเซ็ปต์นางงามดารานี่มีที่มาที่ไปยังไงคะ
อ๋อค่ะ นางงามดาราล่ะคะ ยังไงเดี๋ยวให้ทางท่านเกษมลองพูดบ้างดีไหมคะ
ครับก็ในปีนี้เราได้รับความร่วมมือจาก S Card Entertainment นะครับซึ่งทำเรื่องของสถานบันเทิงนะครับแล้วก็มีสังกัด Modeling พร้อมที่จะนำสู่เรื่องของนักแสดงนะครับนักดนตรี แล้ววันนี้ก็ S Card Entertainment ก็ได้นำ นักร้องนักแสดงมาในเวทีนี้ด้วยนะครับแล้วในการประกวดสาวงามครั้งนี้เนี่ยเราจะประกวดทั้งหมด 4 จังหวัดนะครับคือจังหวัดปทุมธานีนครนายกระนองแล้วก็น่านนะครับในคราวเดียวกัน เหล่าสาวงามก็จะเป็นตัวแทนแต่ละจังหวัดนำเสนอเรื่องของวัฒนธรรมศิลปะประเพณีต่างๆ เพื่อที่จะสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวซอฟต์พาวเวอร์เรื่องการท่องเที่ยวนะฮะให้แต่ละจังหวัดนั้นได้มีคนมาท่องเที่ยวมากขึ้น เราเป็นภาคเอกชนพร้อมสนับสนุนรัฐบาลในทุกมิติครับ และวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทางโรงแรมเอเชียพอร์ตท่าน GM ก็อยู่ตรงนี้นะครับขอนำเรียนให้ท่าน
ครับผมสวัสดีครับผม
ได้อธิบายเรื่องของการ support ต่างๆเชิญฮะ
ครับผมอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้มาร่วมที่ก็เรียกว่าสนับสนุนของนางสาวไทยปทุมธานีนะครับกับที่บอกเราได้นางงามแล้วแล้วก็ได้ดาราไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของปทุมธานีของเรานะครับปีนี้ยิ่งใหญ่มากนะครับแล้วก็คิดว่าจะสนุกสนานกันจนถึงรอบตัดสินเลยนะครับครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
การเกณฑ์ในการตัดสินการ present ของน้องๆแต่ละคนนี่โหดกันขนาดไหนคะ
น่าดู
ก็โหดอยู่นะคะน้องๆทุกคนต้องมีการเตรียมตัวค่ะเตรียมความพร้อมรอบรู้นะคะถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะคะว่าเหตุการณ์ในโลกใบนี้กำลังเกิดอะไรขึ้นนะคะตรงนี้ก็ต้องน้องต้องรอบรู้ในทุกๆด้านค่ะ
คือต้องมี
ค่ะสวยครบจบที่ปทุมธานีเวทีนี้ค่ะ
การ present สี่สาวที่จะได้รับมงในปีนี้กับเวทีใหญ่เราวางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
วางแผนไว้ว่าเราก็ต้องคัดสาวงามนะคะที่มีความพร้อมนะคะในทุกๆด้านเพื่อที่จะแข่งขันระดับประเทศเพราะว่าปีนี้ทางชลบุรีทางแม่ดาก็ถือลิขสิทธิ์อยู่ด้วยค่ะและเป็นเจ้าภาพจัดงานทั้ง70จังหวัดด้วยค่ะปีนี้ก็ต้องคัดสาวงามทั้งหมดเนี่ยไปแข่งขันกันเพื่อที่จะคว้านางสาวไทยระดับประเทศให้ได้ค่ะ
ให้ฝากให้กำลังใจน้องๆที่กำลังจะเข้าสู่รอบ final วันนี้หน่อยค่ะ
น้องๆนะคะสวยกันทุกคนนะคะแล้วน้องก็มีความตั้งใจกันเต็มร้อยนะคะแต่ละท่านเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีนึงนะคะการตอบคำถามบนเวทีการเดินนะคะตรงนี้ก็หลายๆอย่างนะคะแต่ก็ขอให้น้องทุกคนตั้งใจไปตามฝันของตัวเองให้ได้นะคะแล้วก็ขอให้ไม่ต้องกังวลนะคะขอให้สวยแบบฉบับของเราเองนะคะไม่ต้องแข่งความสวยกับใครให้แข่งกับตัวเองนะคะเป้าหมายไปให้ถึงค่ะ
นิดนึงค่ะ
ครับก็ วันนี้เรามีสาวงามสวยทุกคนนะฮะเป็นเด็กรุ่นใหม่เราเองก็ต้องการที่จะให้เด็กรุ่นใหม่นะครับได้เรียนรู้วัฒนธรรมนะครับเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งมีสิ่งดีๆมากนะครับอย่างเมื่อ2วันที่แล้วเราก็ไปดูเรื่องของข้าวแช่มอญเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องของศิลปะของมอญนะที่วัดโบสถ์นะครับก็มีสิ่งที่น้องๆประทับใจหลายคนแล้วก็จะได้เผยแพร่วัฒนธรรมต่อไปนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผมวันนี้สาวงามทั้งหมด32สาวงามนะครับวันนี้ก็เลยเป็นกำลังใจให้น้องๆเพราะว่าทุกคนเด่นแบบสง่ามากปีนี้นะครับแล้วก็บอกว่าน้องหนึ่งความเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจตัวเองนะครับและหนึ่งในตรงนี้จะเป็นสาวงามของปทุมธานีของเรานะครับไม่แน่อาจจะเป็นสาวงามนางสาวไทยประจำปี2568ของประเทศไทยเราก็ได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณมากค่
ครับ
ขอบคุณฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ ขออนุญาต insert ก่อนนะคะ
ครึ่งตัวนะครับหนึ่งสองสาม
โอเคครับวันนี้เรียบร้อยแล้วกับการประกวดนางสาวไทยปทุมธานีอยากถามความรู้สึกน้องๆแต่ละคนก่อนเลยกับ แต่ละคนเลยลูกความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เริ่มจากฝั่งขวาเลยก็ได้ลูก
อ่ะโอเค
ค่ะก็สำหรับปุยนุ่นนะคะ ก็ค่ำคืนนี้ค่ะ ก็ได้รางวัลอันทรงเกียรติรู้สึกว่าดีใจมากๆที่บอกว่าหนูได้เป็นตัวแทนนะคะ ของจังหวัดระนองค่ะ ก็หนูจะทำให้เต็มที่ค่ะ ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ร่วมเชียร์นะคะปุยนุ่นด้วยนะคะ ในการสู้ในเวทีใหญ่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับต่อไปเลยลูก
ค่ะก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆนะคะที่ได้เป็น ตัวแทนของจังหวัดนครนายกนะคะก็หลังจากนี้นะคะหนูก็จะทำเป็นตัวแทนของจังหวัดนครนายกนะคะให้เต็มที่และดีที่สุดค่ะฝากทุกคนติดตามหนูด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
เดี๋ยวข้ามมาที่ปทุมก่อนเลยลูก ดังๆนะดังๆ
ค่ะในฐานะตอนนี้ที่เป็นตัวแทนนางสาวไทยนะคะเอ็ม เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะเพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ทรงคุณค่าและก็ทรงเกียรติมายาวนานนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเอ็มอยากจะขอขอบคุณแม่ดานะคะทางทีมงานกองสาวไทยนะคะแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆนะคะที่ช่วย support กันตลอดมาค่ะรวมถึงสปอนเซอร์ด้วยนะคะที่ทำให้เวทีนี้สามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็ทำให้มีนางสาวไทยครั้งแรกในปทุมธานีได้นะคะเอ็มก็จะทำให้ดีที่สุดจะไม่ให้ทุกคนผิดหวังค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับน้องน่านครับความรู้สึกครับ
หนูรู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้ประกวดเวทีนี้และได้เป็นตัวแทนจังหวัดน่านนะคะ หนูก็จะทำเต็มที่ในเวทีประจำจังประเทศ แล้วหนูก็จะ
อะไรลูกโอเค
ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ดาครับกับการเป็น CP ครั้งนี้ลูกสาวคนใหม่ทั้ง4คนเป็นไงบ้างครับ
ก็น่ารักทุกท่านค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ ได้ลูกสาวใหม่เพิ่มอีก4ท่านนะคะ ที่เพื่อจะไปแข่งขันเวทีระดับประเทศ ประมาณเดือนพฤษภานี้ที่ชลบุรีค่ะ คุณแม่เป็นเจ้าภาพด้วยค่ะ ตรงนี้ก็รู้สึกยินดีมากๆนะคะ ก็น้องๆก็เหนื่อยมาตั้งแต่วันที่ 17 นะคะ เก็บตัวกันมาแต่น้องทุกท่านนะคะ ทั้ง31คนแม่ก็รักทุกท่านนะคะ คนขยันและตั้งใจหมดนะคะ แต่ยังไงก็ต้องเหลือหนึ่งเดียวแต่ละจังหวัดนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะ เป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดนำซอฟต์พาวเวอร์นะทูตวัฒนธรรมของแต่ละจังหวัดไปเผยแพร่ในเวทีใหญ่ให้เต็มที่นะคะค่ะ
วันนี้ปทุมธานีได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้แขกเต็มงานเลย
ก็รู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ตื่นเต้นนะคะที่ ผู้เข้ามาติดตามมาชมกันคับคั่งนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็งาน สำเร็จไปด้วยดีนะคะ ก็ ก็ดีใจมากๆค่ะแล้วก็ได้น้องที่เป็นตัวแทนของปทุมธานีนะคะน้องเป็นคนปทุมด้วยนะคะและน้องก็เป็นคนจิตอาสาเป็นคนจิตสังคมก็ดีใจมากๆคิดว่าน้องคงทำให้เมืองปทุมธานีของเรานะคะมีคนรู้จักมากขึ้นนะคะตรงนี้ค่ะก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
แบบนี้นะครับจะวางแผนน้องๆต่อไปยังไงกับการที่จะส่งน้องๆไปกองใหญ่ได้วางแผนไว้บ้างหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ๋อก็วางแผนไว้แล้วค่ะน้องก็ต้องรีบนะคะเพราะจะเข้ากองใหญ่พฤษภาแล้วนะคะก็ถ่ายทำคอนเทนต์ของแต่ละจังหวัดนะคะก็ส่งให้กองใหญ่แล้วก็น้องก็ต้องฝึกเดินนะคะฝึกตอบคำถามแล้วก็ฝึกการเก็บตัวก็จะหนักนะคะหนักที่เก็บของปทุมธานีนี่คือเบาๆนะคะแต่ถ้าเก็บเวทีใหญ่จะหนักกว่านี้ค่ะน้องก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะการเตรียมตัวตรงต่อเวลานะคะการมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและการตั้งใจที่ดีค่ะตรงนี้ก็อยากให้น้องทุกๆคนนะคะฝันให้ไกลนะคะแล้วก็ไปให้ถึงความฝันของเราค่ะเป็นความฝันอย่างหนึ่งของผู้หญิงนะคะคือมีมงกุฎและสายสะพายเป็นของตัวเองค่ะ
อ่าอ่ะอยากให้แต่ละคนขอบคุณแฟนๆที่แบบให้กำลังใจเรามาจนถึงวันนี้เรามีมงมีตำแหน่งเป็นของตัวเองแล้วแต่ละคนเชิญเลยครับ
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณนะคะทุกคนเลยแฟนคลับวัยรุ่นคือตั้งแต่มาประกวดเวทีนางสาวไทยปทุมธานีที่4จังหวัดนี้ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าจะมีแฟนคลับที่แบบว่าร่วมเชียร์ปุยนุ่นเยอะมากขนาดนี้มาก่อนจากคนที่ไม่เคยมีด้อมสุดท้ายก็มีด้อมจนได้ก็อยากจะขอบคุณแม่ๆแฟนนางงามทุกคนนะคะแล้วก็ทุกคนเลยที่เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้นุ่นทำให้นุ่นเนี่ยสู้ได้อย่างเต็มที่ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเชิญเลยต่อไปลูก
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแพนแล้วก็ร่วมกันเป็นกองเชียร์ให้กับแพนนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แพนนะคะได้สู้แล้วก็ตั้งใจทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะ
นั่นเลยครับ
ก็คิมเองเป็น คนที่ขี้กังวลแล้วอันนี้เป็นเวทีแรก แต่ว่ามีแฟนคลับที่คอยให้กำลังใจค่ะทำให้คิมรู้สึกดีใจที่มีแฟนคลับน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะเอ็มก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ นอกจากทางเวทีแล้วก็สปอนเซอร์แล้วเนี่ยอยากจะขอบคุณแฟนคลับนะคะ ซึ่งก็คือ คนใกล้ชิดเอมนั่นเองนะคะก็จะเป็นโค้ชปิงนะคะโค้ชเมย์ที่คอยสอนวิธีการเดินนะคะ การออกกำลังกายนะคะ หรือว่าพี่ปูดรดานะคะ ที่คอยแนะแนวไกด์นำทางเอมนะคะ ว่าควรจะเลือกหรือตัดสินใจอย่างไรกับชีวิตนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆจากที่บริษัทนะคะ พี่เมย์พี่นกแล้วก็พี่ๆทั้งหมดนะคะ แล้วก็ทางหอการค้าจังหวัดปทุมธานีนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ YEC นะคะ ที่ช่วยมา support วันนี้อย่างล้นหลามเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะอยากจะขอขอบคุณครอบครัวค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ น้องที่บินมาจากออสเตรเลียเพื่อมาดูเอ็มโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็พี่ชายแล้วก็พี่ยายค่ะ
นะครับสุดท้ายอยากให้ฝากเวทีนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปนางสาวไทยชลบุรี
ค่ะ
เวทีใหญ่กันต่อเลยฮะ
ก็นะคะขอฝากเวทีนางสาวไทยปทุมธานีไว้นะคะปีนี้ปีแรกแล้วก็มีปีต่อๆไปนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะ จะเข้ากองใหญ่ประมาณพฤษภานี้นะคะฝากเชียร์น้องนางสาวไทยปทุมธานีนางสาวไทยน่านนางสาวไทยนครนายกและระนองด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องติดตามใน สื่อโซเชียลของน้องทุกๆทุกๆทุกๆสื่อนะคะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะน้องทุกคนเขาสัญญาแล้วจะทำให้ดีนะคะจะเป็นทูตวัฒนธรรมของแต่ละจังหวัดนะคะเอาสินค้าของแต่ละจังหวัดให้ทุกๆคนรู้ว่าแต่ละจังหวัดมีอะไรบ้างนะคะตรงนี้ค่ะ
นะครับ